พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ จะมาขอ ต่อภาคสองจาก เอ่อ รอบที่แล้ว เรื่อง เรื่องกินเนี่ยแหละครับก็เห็นอยู่กำลังวนเวียนเรื่องกินกันอยู่ตัวผมเองเนี่ย เอ่อ แรกๆก็ กิน มื้อกลางวันตามตามที่อาจารย์แนะนำนะฮะว่ากินสายๆกินกลางวัน แต่ว่าเราเราต้องมาเข้างานที่ที่ทำงานใช่ไหมฮะตอนนั้นก็เลย เอ่อพก อาหารจากที่บ้านมา แล้วก็มากินที่ทำงาน ทีนี้ก็ พบว่า เออมันไม่ค่อยสะดวกนะมันวุ่นวายพอสมควรนะ การที่ต้อง เอ่อหอบ ของกินไป แล้วก็มานั่งกินที่ออฟฟิศแล้วก็เสียเวลางานเยอะด้วย เพราะเราก็จะกินช้าอยู่ใช่ไหมฮะ ก็เลยอืม เปลี่ยนแล้วกัน มากินเช้าแทน ก็มากินเช้า พอมากินเช้าก็ ก็กินเช้าอยู่เป็นระยะเวลายาวพอสมควร แต่ก็พอกินเช้าไปนี่ก็มาเจอว่าเฮ้เย็นๆนี่มันจะคอย คอยหลุดมื้ออยู่เรื่อยเหมือนกันนะ ตอนเย็นเนี่ยเพราะว่า เออมันก็คงจะมีแรงเหนี่ยวนำ จากเพราะว่าเราเราไม่ได้อยู่ในกลุ่มหมู่มิตรดี <laughs> ที่ที่กินมื้อเดียวกันเยอะๆเราอยู่ใน กลุ่มสังคมที่เขากินมื้อเย็นกันมาก ก็ถูกเขาเหนี่ยวนำไปทำให้หลุดมื้ออยู่ อยู่พอสมควร เอ่อมาระยะหลังนี้ก็เลยมาลอง ไหนๆมันจะคอยหลุดมื้อนี่ก็ มากินเป็นมื้อเย็นแล้วกัน นะฮะ เอ่อก็ปรับมากินเป็นมื้อเย็นแทน พอปรับมากินเป็นมื้อเย็นแทนก็เออมัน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 ง่ายขึ้นมันง่ายขึ้นเพราะว่า เอ่อมื้อเย็นเนี่ยแรงเหนี่ยวนำเยอะแล้วเราก็คอยหลุด เอ่อมื้อเช้ามื้อกลางวันเนี่ยแรงเหนี่ยวนำน้อยกว่ามื้อมื้อเย็น ก็ก็ทำได้ ครับ เอ่อทำได้ผมว่าก็ ดีกว่ากินมื้อเช้า แล้วสำสำหรับตัวเองนะฮะ ดีกว่ากินมื้อเช้า เอ่อแล้วก็ ง่ายกว่าคือสะดวกกว่าที่จะไปกินกลางวันเพราะกลางวันก็วุ่นวายแล้วก็เสียเวลางาน ก็ เอ่อเผื่อ เผื่อผู้ที่อยู่ในแวดวงเอ่อโลกเยอะๆอย่างอย่างอย่างผมเนี่ยครับเผื่อจะเอาไปไปทดลองใช้ดูว่าจะเหมาะสมกับตัวเองไหม นะฮะครับผม ก็ วันนี้ก็ขอแค่นี้แหละครับ ครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณอ Palatt ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของการต่อสู้กับ การรับประทานอาหารหนึ่งมื้อนะคะ ก็เป็นเทคนิคเฉพาะตัวที่อ Palatt เอามาเปิดเผยให้พี่น้องได้ฟังกันนะคะ ค่ะ เชิญท่านต่อไปค่ะอบุษกรค่ะ
ค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่าง